อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله.
กลับมาเราก็แต่เรือเรือเรามันบางเป็นลูกเรา
أشهد أن لا إله إلا
เรือ แตกเลย เรายังกลัวเลยยังไงนั่งอะไรเรือ
الله.
เรือมันเก่ามันบาง
أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول
เก็บไว้ตากแดดก็พังเลย
الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر. الله أكبر. لا إله إلا الله.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد اتقوا الله فقد قال الله عز وجل في كتابه الكريم بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام ميم حسب الناس أن يتركوا أن يقولوا آمنا وهم لا يفتنون ولقد فتنا الذين من قبلهم فليعلمن الله الذين صدقوا وليعلمن الكاذبين واعلموا أن الله تبارك وتعالى يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون صدق الله مولانا العظيم ท่านพี่น้องผู้มีอีหม่านทั้งหลายนะครับต้องขอชุกรต่อพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้มากๆขอขอบคุณพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ที่พระองค์ให้เราได้ มีชีวิตอยู่บนโลกดุนยาใบนี้ เป็นโลกแห่งการทดสอบบ่าวของผู้ศรัทธา นะครับ พี่น้องครับการที่เราได้มีชีวิตอยู่บนโลกดุนยานี้ แน่นอนยิ่งนะครับธรรมชาติของการดำเนินชีวิตบนโลก บุญญาใบนี้นั้นไม่มีใครเลยแม้แต่คนเดียวที่จะ ไม่ประสบกับบททดสอบจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับชีวิตย่อมจะมีความสุข แล้วก็จะมีความทุกข์สลับสับเปลี่ยนหมุนเวียนกันไป สิ่งเหล่านี้ จะได้มามาประสบกับชีวิตของเราอย่างไม่ขาดสาย สิ่งนี้เป็นสิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา นะครับประสงค์ที่จะเกิดขึ้น กับชีวิตของผู้ศรัทธาเพื่อพระองค์จะได้รู้นะครับจะได้จำแนกให้รู้ว่าใครที่มีอีหม่านต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอย่างแท้จริง นะครับใครที่มีความสบายอดทน มีความหวัง ในความเมตตาจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอย่างแท้จริง และอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็จะให้ชีวิตของเรานี้ ได้พบกับความสุขนะครับแต่ส่วนใหญ่ในชีวิตของเราเนี่ยพี่น้องครับถ้าเราสังเกตดูดูให้ดีแล้วเนี่ยมันจะมีความสุขเนี่ยจะมากกว่าความทุกข์ ของในแต่ละชีวิตของแต่ละคนมักจะมีความสุขมากกว่าความทุกข์นะครับแต่ความสุขและความทุกข์นั้นก็ถือว่าเป็นบททดสอบที่มาจากพระอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา นะครับมีอยู่สิ่งหนึ่งที่ ผู้ศรัทธาทั้งหลาย มีความจำเป็นอย่างยิ่งที่ จะต้อง มีความตระหนัก ให้มากๆนั่นก็คือคุณลักษณะของการที่เราจะอยู่ร่วมทุกข์ร่วมสุข นะครับเป็นคุณลักษณะที่สำคัญอย่างยิ่งสำหรับชีวิตของมุมินผู้ศรัทธาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา นะครับคุณลักษณะอันนี้เป็นตัวบ่งบอก เป็นตัวบ่งบอกที่แท้จริงว่าคนคนนั้น เป็นผู้ศรัทธามั่นต่อพระอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอย่างแท้จริงหรือเปล่า นะครับหรือชีวิตของเขา ต้องการ จะอยู่ใน ก็เรียกว่าอยู่ในลักษณะที่แบบว่า ตัวใครตัวมัน หรือไม่ หรือจะอยู่แบบว่าบ้านใครบ้านมันพวกใครพวกมัน ใครจะเป็นอย่างไรฉันไม่เกี่ยว ขอให้ฉันหรือว่าครอบครัวของฉันเนี่ย ภรรยาฉันลูกๆของฉันเนี่ย สบายเพียงพอแล้ว คนอื่นจะเดือดร้อนขนาดไหนช่างหัวมันฉันไม่ขอเกี่ยวข้อง นะครับฉันไม่ขอรับรู้นี่คือลักษณะของผู้ที่ไม่ศรัทธาต่อพระอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอย่างแท้จริงครับพี่น้องครับ นั้นท่านพี่น้องครับเมื่อเราไปศึกษาดูถึงการดำเนินชีวิตของ ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเราจะเห็นได้ว่าคำว่ามันคำว่าการร่วมทุกข์ร่วมสุขนั้นมันเกิดขึ้นกับท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมอยู่ตลอดเวลา นะครับในทุกๆการดำเนินชีวิตของท่านนบีไม่ว่าจะอยู่ในยามทุกข์ไม่ว่าจะอยู่ในยามสุขสบาย ไม่ว่าจะอยู่ที่มักกะฮ์หรืออยู่ที่นครมะดีนะห์ท่านนบีจะมีคำนี้อยู่ในวิถีชีวิตของท่านตลอดเวลาว่าการร่วมทุกข์ร่วมสุขนะครับภายหลังจากนั้นอัลกุรอานอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ประทานลงมาอินนามัลมุมินูนะอิควะ แท้จริงบรรดาผู้ศรัทธาทั้งหลายนั้นเขาคือเป็นพี่น้องกันนี่คือบัญญัติที่มาจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับหลังจากนั้นท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็ได้อธิบายอายะนี้ว่าบอกว่าอัลมุสลิมุอะกุลมุสลิม มุสลิมนั้นเขาเป็นพี่น้องกันเขาจะไม่มีการทอดทิ้งกัน เขาจะช่วยเหลือเกื้อกูล เขาจะแนะนำตักเตือนกันเขาจะเรียกร้องซึ่งกันและกันไปสู่คุณธรรมความดีไปสู่อิฮซาน เขาจะห้ามปรามซึ่งกันและกันไม่ให้ไปเกือกกลัวอยู่กับความชั่วร้ายนี่คือคุณลักษณะของการเป็นผู้ศรัทธาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอย่างแท้จริงนะครับนั้นพี่น้องครับขณะนี้พวกเราทุกคนต่างก็อยู่ในภาวะที่ยากลำบาก นะครับคือความไม่สะดวกสบายในการ ที่เรานั้นได้รับความเดือดร้อนจาก อุทกภัยน้ำท่วม ทุกคนมีที่บ้านเรือนอยู่ใกล้แม่น้ำก็จะ รับผลกระทบไม่มากก็น้อยอย่างที่เราประสบกันอยู่พี่น้องที่อยู่ในเขต เขตชลประทานหรือว่า อยู่ในใต้คันกั้นน้ำก็ยังไม่ได้รับผลกระทบหรืออาจจะ มีการได้รับผลกระทบต่อไปก็อัลลอฮุอาลัมเป็นเรื่องพระกำหนดของพระอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทั้งสิ้น ไม่มีใครกำหนดได้นะครับล้วนแล้วเป็นความเดือดร้อนความทุกข์ร้อนที่พี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลายกำลังเผชิญอยู่ไม่ว่าพี่น้องของเราจะอยู่ในตำบลบ้านพับอยู่ในตำบลใกล้เคียงหัวเมฆเกาะของตะเคียนหรืออีกหลายพื้นที่ในจังหวัดพระนครศรีอยุธยาของเราจังหวัดใกล้เคียงนะครับนอกจากเหนือจากนี้แล้วทุกคนก็กำลังอยู่ในความที่เดือดร้อนลำบากนะครับ ต่างคนก็มีความวิตกกังวลต่างๆนานาเอ๊ะน้ำเนี่ยมันจะท่วมเหมือนกับปีห้าสี่ไหม ว่าณปัจจุบันเนี่ยเห็นว่าดูระดับน้ำแล้วนะหนูเหมือนว่ามันจะมากกว่าปีที่แล้วซะอีก น้ำจะท่วมบนถนนไหม พี่น้องเราจะต้องอพยพ หาที่อยู่ไหม ความเสียหายจะเกิดขึ้น มากน้อยขนาดไหนต้องยกข้าวยกของหนีน้ำที่ขยับขึ้นทุกๆวันหรือไม่ จะออกไปจากบ้านไปทำงานหาเลี้ยงอาชีพในแต่ละวันก็แสนยากที่จะลำบาก บางบ้านก็อาจจะไม่มีเรือจะพายจะต้องลุยน้ำนะครับบางคนมาละหมาดวันนี้ บางคนก็ลุยน้ำมา มาละหมาดทำไมต้องลุยน้ำเพราะว่าความศรัทธาความยึดมั่นในอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่เราจะต้องปฏิบัติอามัลอิบาดะห์ ต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูถือว่าเป็นความภูมิใจของเรา บางคนไม่มีรถ นะฮะหรือมีมีรถมอเตอร์ไซค์ก็ไม่มีที่จะจอดก็ต้องไปจอดอาศัยอยู่บนถนนใครรับผิดชอบตรงนี้ ต้องไปจอดบนคอกเป็นแถวยาวเนี่ยที่ท่านเห็นอยู่ จอดรถทิ้งข้ามไว้ ข้ามวันข้ามคืน ก็กลัวว่าจนกว่าน้ำจะลดก็บางคนก็มีความวิตกกังวลภาวะกังวลว่าจะนอนไม่หลับ กลัวว่าทรัพย์สิน รถยนต์ที่เราจอดอยู่จะมีขโมยกระโจนมางัดมาแงะมาฉกฉวยลักขโมยไปหรือไม่ เมื่อมีขโมยเกิดขึ้นก็เดือดร้อนถึงเจ้าหน้าที่บ้านเมืองจะต้องมาสืบมาเสาะหาคนผิดไปลงโทษติดคุกติดตารางบางคนถึงขั้นนอนไม่หลับห่วงห่วงสมบัติมัสถานกลัวขโมยกระโจนจะพายเรือมายกขโมยของไปมันก็ไม่มีความสุขเป็นทุกข์อยู่ตลอดเวลาบางคนไม่เรือจะมีเรือจะพาย จะออกไปทำงานก็ไม่มีจะไปหาอาหารซื้อกับข้าวก็ไปไม่ได้ เห็นคนอื่นเขาพายเรือกันมานั่งตัวเองนั่งจ้องอยู่ที่บ้านไม่มีอย่างเขาก็เกิดความทุกข์ดังนั้นสิ่งที่มีน้องครับที่จะมาเยียวยา ของเราได้ให้มันไปกันได้ที่มีความสมดุลนั่นก็คือการที่เราได้ปฏิบัติคำสอนตามคำสอนของพระศาสนา ที่ให้เชื่อว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นมันเป็นการกำหนดของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทั้งสิ้นพี่น้องครับ ไม่มีใครกำหนดดังนั้นเราก็พยายามที่จะ เรียกว่าอดกั้น พยายามที่อดทนซอบัตให้มากๆนะครับแล้วก็ มีอะไรก็ต้องช่วยเหลือเกื้อกูล ซึ่งกันและกันแบ่งปันกันนะครับของใช้ของยืมที่เราเอาให้มาใช้ก็แบ่งปันเรือมันอาจจะมีน้อยน้อยก็แบ่งปันกันใช้นะครับเห็นบ้านหนึ่งเขาไม่มีเขาก็หยิบยื่นไปให้เขาคือใช้ร่วมกันก็เรียกว่าแบ่งปันน้ำใจกันนะครับบ้านใกล้เรือนเคียง เราก็พยายามมีสัมพันธ์ที่ดีต่อกันพี่น้องครับผมเชื่อว่าตามธรรมชาติหรือตอบีอัตของมนุษย์ปุถุชนน่ะมันมีความเห็นแก่ตัว แต่ทำอย่างไรคือจะทำให้ลดความเห็นแก่ตัวลงคือให้มันน้อยลงคิดถึงสังคมส่วนรวมให้มากนะครับ ให้มากกว่าที่จะเป็นความสุขของส่วนตัวสักนิดหนึ่งนะครับคือเราก็คิดถึงคำสอนของอัลลอฮ์ของพระศาสนาให้มากๆอันนี้ก็เป็นเรื่องที่เราจะต้องเรียกว่าสร้างจิตสำนึกให้กันมากๆเพราะณเวลานี้ทุกคนต่างก็ได้รับความเดือดร้อนกันทั่วหน้าได้รับผลกระทบจากภัยพิบัติน้ำท่วมกันอย่างทั่วหน้ามีหนำซ้ำโรคระบาดโควิดก็ยังไม่อยู่ถึงแม้ว่าสถานการณ์มันอาจจะเบาบางหรือขี้คางคลายลงไปบ้างจนกระทั่งเมื่อวานมีประกาศ ของ จุฬาราชมนตรีให้ยกเลิกมาตรการป้องกันโรคโควิดเพราะเห็นว่าสถานการณ์มันคลี่คลายนะครับเนื่องจากทุกคนได้ปฏิบัติตามมาตรการของ ที่ประกาศออกมาของทางทาง องค์กรศาสนาแล้วก็ทางราชการก็ให้ยกเลิกแล้วก็เราก็ปฏิบัติ ใช้ชีวิต ของเราเนี่ยตามปกติแล้วนะครับเข้าสู่ภาวะปกติ ละหมาดเราก็ไม่มีการไอ้นั่นแล้วเราก็ละหมาดชิดกันดังที่มีข้อกำหนดอะไรต่างๆนะครับแต่แต่ก็ให้เรากันด้วยให้เรานั้นได้ พยายามที่เราระมัดระวังตัวด้วยนะครับ อ่าก็อย่าปล่อยปละอะไรที่เราจะไอ้นั่นก็ดูแลตัวนะฮะณวันนี้คนที่ยังไม่ได้รับความลำบากเนี่ย ได้รับผลกระทบจากน้ำท่วมก็ยังมีความสุขสบายดีก็ถือว่าอยู่ในการทดสอบของอัลลอฮ์เหมือนกันนะครับทดสอบยังไงวะทดสอบความมีอีหม่านว่าเราเนี่ยจะมีความเสียสละ ในความสุขส่วนตัวของเราไหมเพื่อเราจะได้หยิบยื่นการช่วยเหลือเกื้อกูลให้พี่น้องของเราที่กำลังลำบากอยู่ในขณะนี้หรือไม่ นะครับหรือว่าคิดว่าธุระไม่ใช่ฉันจะเอาตัวรอดครอบครัวพวกพ้องของฉันคนอื่นฉันไม่เกี่ยวอันนี้ถือว่ายังไม่ผ่านการทดสอบนะครับก็น่ายินดีว่าที่ผ่านมาก็มีทางราชการ ทางอำเภอทางอบต นะในส่วนแรกและทางองค์กรเอกมูลนิธิทางองค์กรเอกชนมุสลิมเราก็จะมีของมาแจกอย่างที่เราได้ทราบนะครับก็ของขององค์กรสามองค์กรที่เราก็ได้จะได้รับก็เป็นสิ่งที่นี่คือการการที่ทุกเราเป็นพี่น้องกันเมื่อเห็นพี่น้องเราทุกข์นะครับพี่น้องที่มีความสุขก็หยิบยื่นให้กับเรานี่คือการเกื้อกูลช่วยช่วยเหลือซึ่งกันและกันนะครับ ส่วนกลุ่มที่คนส่วน กลุ่มคน นะครับ ที่ถูกทดสอบคือผู้ที่คือพวกที่รับผลกระทบจากน้ำท่วมก็จะถูกอัลลอฮ์ทดสอบในข้อแรกก็คือการทดสอบในเรื่องความซอบัต ความอดทนที่พี่น้องของเราที่กำลังประสบกับน้ำท่วมอยู่ในขณะนี้ จะ ผ่าน การทดสอบอันนี้ไปหรือไม่อย่างไรนั้นนะก็ขึ้นอยู่กับการทำข้อสอบนะครับครั้งนี้ว่าจะมีความซอบัตอดทน ได้มากน้อยขนาดไหนกับความยากลำบากที่ประสบกับเขาในขณะนี้นะครับ ข้อสอบที่สองสำหรับคนที่โดนน้ำท่วม ข้อสอบที่ จะหวังถึงความเมตตาของอัลลอฮ์ได้บ้างหรือเปล่าไม่ใช่ว่าเวลาประสบความยากลำบากก็ตีโพยตีพายไปก่อม็อบไปประท้วงไปปิดถนนอย่างที่มีข่าวนะครับ ราชการก็จะระบายน้ำออก ทางราชการก็ระบายน้ำออกออกมานะครับไอ้ยที่มีบ้านเรือนติดแม่น้ำน้ำเยอะก็อยากจะขอให้ทางราชการเปิดประตูน้ำ เพื่อที่จะ เอา เอาน้ำเข้าไปอีกฝั่งหนึ่งที่ที่ยังไม่ท่วมเพื่อระบายน้ำเข้าทุ่งไอ้คนที่อยู่มีบ้านอยู่ในทุ่งก็เดือดร้อนก็เกิดการกระทบกระทั่งกันเนี่ยที่ผ่านมาอะไรประมาณนี้อันนี้คงไม่ใช่พฤติกรรมของผู้ที่ศรัทธาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเราจะต้องตออัตเราจะต้องซอบัตในสิ่งที่มันเกิดนะครับเพราะมันถือว่าเราทุกข์ด้วยกันก็ทุกข์สุขก็สุขด้วยกันก็ต้องแบ่งปันกัน สิ่งสุดท้ายที่จะฝากในคุตบะห์วันนี้ก็ถือว่าในฐานะที่เรานั้นได้ประสบกับภัยบาลา หรือคนที่กำลังสุขสบายอยู่ในขณะนี้ที่ต้องการให้พ้นภัยบาลา จากพระอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทำอย่างไงพี่น้องไหมครับ สิ่งหนึ่งที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมปฏิบัติและก็สอนว่าให้เราและท่านทั้งหลายนั้นอาลุกขออาลุกโทษต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้มากๆเสียใจในความผิดของเราให้มากๆสารภาพผิดต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้มากๆมัลมัลอัสไมซิฟาตนบีสอนว่าอะไรมัลมันลซีมัสอิสติฟาตยะอะละฮุลลอฮ์มินกุลลีดีกิลมารอยาวะมินกุลลิฮัมมินฟารอยาวะรอซะกะฮูมิไฮซุลายะตะซิบนี่ก็เป็นหะดีษ หะดีษในระดับดออีฟนะครับนะครับใครก็ตามที่มัน อนุกโทษต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาขออภัยโทษต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะทำให้ปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นนั้นคลี่คลายไปในทางที่ดีได้ นะครับคลี่คลายไปในทางที่ดีและสิ่งต่างๆที่เป็นความทุกข์ร้อนนั้น อัลลอฮ์ก็จะทรงปลดเปลื้อง ออกไปจากชีวิตของเราอย่างรวดเร็วนี่คือสิ่งที่ควรอย่างยิ่งที่จะกระทำในเวลานี้นะครับเหมือนกับกลุ่มชนของท่านนบียูนุสอะลัยฮิสสลามท่านนบียูนุสอะลัยฮิสสลามเนี่ยพี่น้องรู้ไหมว่าในขณะที่เขาเรียกร้อง พวกพ้องของเขาเนี่ย มาเป็นเวลาถึงหลายสิบปีให้ภักดีนะเชื่อฟังต่ออัตต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา นะครับ อย่าทรยศต่ออัลลอฮ์นะ หันมาภักดีต่ออัลลอฮ์เถอะ จะไปยึดสิ่งอื่นเป็นพระเจ้า ได้ยังไง ประชาชน ไม่เชื่อ เลยจนกระทั่งอดทนทนไม่ไหวก็ขอดุอาว่าอัลลอฮ์ขออัลลอฮ์นั้นได้วะฮีมาหาท่านนบียูนุสนะฮะอัลลอฮ์ก็ได้วะฮีมาหาท่านนบียูนุสอะลัยฮิสสลามให้บอกกับคนที่ปฏิเสธต่อฉันนี่ว่าไปบอกกับเขาเลยนะถ้ายังไม่ได้เชื่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาสามวันต่อไปนี้ให้รอคอยดูได้เลยว่านะครับสามวันหลังจากนี้บาลาอันยิ่งใหญ่ การลงโทษอันยิ่งใหญ่ มันจะมีความหนักหน่วงจะเกิดขึ้นจากพวกท่าน นะครับวันแรกผ่านไปพี่นะครับพี่น้องใบหน้าที่เหลืองกันหมดเลย หน้าซีดบางคนหน้าดำบางคนทึกทักกันใหญ่เลยเอ้ยบอกว่าไอ้มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย ทุกคนบ้านเมืองนั้นไม่รู้จัก หลักหมื่นคนนะครับหน้าดำหน้าซีดเลย ให้เห็นเลยนะครับ ว่าไม่เชื่อฟัง ต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับทุกคนนั้นเป็นไงครับ หน้าเหลือง มันคนก็บอกเฮ้ยมันมันอะไรกันเนี่ยหลังจากนั้นวันที่สองอัลลอฮฺก็เลยส่งเมฆ ส่งเมฆที่ดำทะมึนมาปกคลุม เมืองนั้นทั้งเมืองเลยก็เป็นความมืดที่น่าสะพรึงกลัวเป็นอย่างมากเลยนะครับคนในกลุ่มก็บอกว่าเฮ้ยถ้าอย่างนั้นแล้วเนี่ยที่นบียูนุสบอกกับไว้แล้วเนี่ย บอกกับพวกพวกเราไว้เนี่ยมันเป็นความจริงแล้วเนี่ยเห็นไหมล่ะ ใบหน้าของพวกเราเป็นยังไงล่ะ ด้วยกับความกลัวนะครับในสิ่งที่จะเกิดขึ้นนะครับเมฆที่มันมาไม่รู้ว่าอะไรมันลงจะลงมาอัลลอฮฺซุบฮาส่งบาลามาแล้วอยู่เหนือพวกเจ้าแล้วคนเหล่านั้นก็บอกว่า ถ้าเราเชื่อนบียูนุสก็ดีนะ ยังไม่สายจนเกินไปทุกคนก็ ออกมาที่กลางลานสนามทุกคนก็พาลูกพาเมียพาครอบครัวออกมาร้องห่มร้องไห้ก็ขอด้วยยาอัลลอฮ์ยาอัลลอฮ์เราผิดไปแล้ว เราไม่เชื่อนบียูนุส เราผิดไปแล้วยาอัลลอฮ์โปรดอภัยโทษให้กับพวกเราด้วยเถิดทุกคนร้องห่มร้องไห้ ระยะเดียวนะพี่น้องครับหลังจากนั้นเมฆก็ค่อยสว่างใบหน้าของเขาก็กลับกลายเป็นภาวะปกติธรรมดา จากหน้าซีดก็ปกติหน้าดำ ก็ปกติบาลาต่างๆถูกดึงออกไปจากพวกเขาด้วยกับการที่พวกเขาเสียใจการที่พวกเขาได้สำนึกผิดสำนึกผิดกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับณเวลานี้ครับณเวลาที่เราอยู่ในปัจจุบันนี้เราอยู่ในความระบาดและได้รับการทดสอบจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็ขออยากจะเรื่องของน้ำท่วมก็ขอฉักที่จะเรียกร้องเชิญชวนให้พี่น้องที่กำลังประสบภัยน้ำท่วมอยู่ขณะนี้ทุกคนนะครับอย่าไปรอจะเอาแต่เอาแต่ของเขา รับแต่ของยังชีพรับแต่การแจก นะครับเรานี่จริงๆแล้วเนี่ยเราก็ไม่ได้อดแต่ว่าความไม่สะดวกในการที่จะสัญจรไปมา ที่จะไปนู่นไปนี่นะฮะแต่ว่าพี่น้องเราที่อยู่ ต่างที่ที่เขาไม่ได้รับความเดือดร้อนเขาก็ส่งแรงใจมาให้เราก็ต้องขอบคุณอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเขาก็ช่วยเราเนี่ยคือการเอื้ออาทรนะครับนะครับนะครับฉะนั้น พี่น้องที่ประสบภัยหรือพี่น้องที่ยังไม่ประสบภัยในขณะนี้ก็ตามเราต้อง พยายามที่เตาบัตตัวเองนะครับต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้มากๆนะครับแล้วพี่น้องอย่าลืมนะครับว่าพี่น้องต้องเสียสละนะครับเสียสละช่วยเหลือเกื้อกูลนะครับสิ่งที่เขาบริจาคมาให้เราใช้ให้เรากินให้เราอุปโภคบริโภคก็ขอให้เรานั้นได้มีการแบ่งปันกันมีการถ้อยทีถ้อยอาศัยกันต้องถือว่าพวกเราเนี่ยคือพี่น้องกัน อยู่ในสายเชือกเดียวกันคืออัลอิสลามนะครับคือว่าเปรียบประดุจเหมือนเรือนร่างอันเดียวกัน หากว่า พี่น้องเกิดความเดือดร้อนจริงๆแล้วเราก็เดือดร้อนกันทั่วหน้านะครับแต่มีบางครอบครัวที่ยังไม่เดือดร้อน น้ำยังท่วมไม่ถึงก็ต้องเป็นตัวตั้งตัวตีนะครับจากการที่เราจะต้องช่วยกันเจ้ากี้เจ้าการนะครับ ระดมการช่วยเหลือพี่น้องที่กำลังเดือดร้อน นะครับอย่าลืมว่าพี่น้องครับน้ำนะมันจะท่วมสักปานใดพี่น้องครับ มันย่อมแพ้น้ำใจของผู้ศรัทธาอยู่เสมอ นั่นแหละนะถ้าเราได้ทำตรงนี้แล้วนะครับอัลลอฮ์ก็จะเป็นผู้ที่ช่วยเหลือเราอย่างแน่นอนแล้วก็ขอบอกประชาสัมพันธ์ว่า ในวันอาทิตย์นี้จะมี นะครับชมรม มุสลิม ชมรม ชมรมเกี่ยวกับเรื่องการช่วยเหลือนะครับของของคุณอดิตนะครับ เขาก็จะมาทำ ครัวเปิดครัว นะครับที่บ้านฮัจยะนวลน้อย นะครับ เขาก็จะเอาข้าวเอาอะไรเป็นอาหารสุกนะครับมาแจกพวกเราก็อินชาอัลลอฮ์ก็ต้องขอดุอา ขอบคุณอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่ให้มีผู้ใหญ่ใจดีนั้นได้นำสิ่งของมาร่วมมาร่วมกับเรานะครับก็ขออย่างเดียวว่า เมื่อเราทำตรงนี้แล้วเรามีความเสียสละเอื้ออาทรนะครับอัลลอฮ์ก็จะเป็นผู้ช่วยเหลืออย่างแน่นอนเราอย่าไปวิตกเราอย่าไป อ่านตัวเองว่าอย่าไปทรอย่าลักษณะว่า อย่าไปลักษณะไอ้นั่นตัวเองนะครับถือว่าเป็นการทดสอบนะครับ อันยิ่งใหญ่ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอินชาอัลลอฮฺครับอะกูลุกอลีฮาดาวะอัสตัฆฟิรุลอะซีมลีวะละกุมวะลิซาลิลมุสลิมีนมินกุลลิซัมฟัตตะอินนะฮุวัลกอฟูรุรเราะฮีม อัลฮัมดุลิลลาฮิฮัมดันกะซีรันตัยยิบันมุบารักฟีฮิวะอัชฮะดุอัลลาอิลาฮะอิลลัลลอฮุวะฮดะฮูลาชะรีกะละฮ์วะอัชฮะดุอันนะมุฮัมมัดันอับดุฮูวะรอซูลุฮ์อัลลอฮุมะศ็อลลิวะซัลลิมวะบาริกอะลาอับดิกะวะรอซูลิกะมุฮัมมัดวะอะลาอาลิฮิวะศอฮบิฮิอัจมะอีนวะบะ ฟะกอลัลลอฮุตะอาลาฟิลกิตาบิลอะซีมยาอัยยูฮันนาตุตตะกูร็อบบะกุมุลลซีคอละกะกุมมินนัฟซิวาฮิดะวะคอละกะมินฮาซาวญะฮา วะบัสมินฮุมาริญาลันกะซีรันวะนิซาอวะตตะกุลลอฮะลลซีตะซาลูนะบิวัลอัรฮามอินนัลลอฮะกานะอะลัยกุมรอกีบา วะกาลรอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมค็อยรุนนัสมันตอละอุมรุ วะอัสนะอามรุเอากะมากอนصدق الله مولانا العظيم واعلموا أن الله تبارك وتعالى فصلى على رسوله الكريم إذ قال إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات إنك سميع قريب مجيب الدعوات يا رب العالمين. اللهم أصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا، وأصلح لنا دنيانا التي فيها معادنا، وأصلح لنا آخرتنا التي إليها معادنا، وأصلح حياتنا لنا في كل خير، وأصلح الموت راحة لنا من كل شر. اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا واسعا وشفاء من كل داء وسقم برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم يذكركم واشكروا على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. أقيموا الصلاة.
الله أكبر الله أكبر، لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله.